โอเคครับผมวันนี้นะครับต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับผมช่องโฮมซิกกันอีกเช่นเคยนะผมนะแล้ววันนี้นะเราก็มาอยู่กันในเกม NARUTO Ultimate Ninja Storm กันอีกนะผมนะซึ่งวันนี้นะผมก็จะมาบอกวิธีการ แปลงร่างครับผมนะว่ามันแปลงร่างยังไงครับผมนะ ซึ่งวิธีการแปลงร่างครับผมนะเราต้องทำการ ปลดผนึกหลอดจักระก่อนนะผมนะซึ่งเงื่อนไขในการปลดผนึก หลอดจักระครับผมนะเราต้องเป็นฝ่ายที่โดนกระทืบอยู่ฝ่ายเดียวเลยแล้วครับผมนะหรือไม่ก็เลือดเราเนี่ยเหลืออยู่แค่หลอดเดียวครับผมนะซึ่ง เกมนี้นะมันจะมีหลอดเลือดอยู่3หลอดครับผมนะก็คือหลอดสีเขียวนะคือหลอดแรกนะแล้วก็หลอดสีเหลืองคือหลอด2แล้วก็ หลอดสีแดงคือหลอด3ครับผมนะถ้าเลือดเราเหลือหลอดแดงหรือหลอด3หลอดเดียวเนี่ย หลอดจักระมันก็จะปลดผนึกให้นะผมนะแล้วก็จะสามารถแปลงร่างได้ครับผมนะซึ่งวิธีการแปลงร่างครับผมนะก็คือการกด ปุ่มจักระค้างเอาไว้นะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะ โอเคนะเดี๋ยวก็จะไปสาธิตให้ดูครับผมนะว่ามันแปลงร่างยังไงครับผมนะ มาครับ โอเคครับผมนะเดี๋ยวผมก็จะไปเล่นนารูโตะครับผมนะเพราะว่านารูโตะเนี่ยเวลามันแปลงร่างมันก็จะเป็นหมวดเก้าหางครับผมนะมันจะเห็นอะไรเป็นรูปธรรมมากกว่าแล้วผมนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือซาสึเกะนะครับผมนะก็เหมือนกันนะผมนะก็เวลาแปลงร่างก็จะเป็นเหมือนตัวนกนะแต่ว่าผมจะมาเล่นนารูโตะนะ โอเคครับมา ก็เลือกมาเลยนะ ตรงนี้ก็เลือกไปเลยครับผมนะ โอเคครับผมนะตรงนี้ก็แรนดอมไปเลยนะ เทมาริมาก็ได้ ซุ่มด้านเลยครับ โอเคด้านนี้นะ มานั้นนะผมจะทำให้ดูนะว่า วิธีการปลด หลอด วิธีการปลดผนึกหลอดจากการเนี่ยมันทำยังไงนะโอเคครับมา เดี๋ยวผมจะให้เทมาริกระทืบนะ ให้สังเกตปลายหลอดจักระนะว่ามันเป็นลักษณะนี้นะเดี๋ยวพอปลดผนึกได้เนี่ยมันจะเป็นอีกอย่างนะ มาเลยกระทืบมาเลยเพื่อน กระทืบผมมาเลยเรียบร้อยโดนท่าไปตาย ยังนะยังไม่ปลดนะ ปลดแล้วเห็นไหมทุกคน ดูนะดูปลดผนึกแล้วแป๊บนึงจากกันนี้ก่อน ตอนนี้หลอดจักระผมปลดผนึกเรียบร้อยนะ แป๊บนึงเดี๋ยวผมอันนี้ก่อน ไล่เทมันนี้ไปก่อน นี่นะ โอ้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 นี่นะปลดหลอด จักระแล้วนะปลดผนึกแล้วนะ แล้วก็สามารถทำการแปลงร่างเป็น ก้าวหางได้แล้วนะ โอ้โห อ้าวทำไมโดนทำไมผมโดนวะ <laughs> เดี๋ยวให้ดูจักระ อุ้ยโอ้โหคันคุโร่ โอ้ย ลาเส้นกันนี่นะก็จะเป็นท่าของนารูโตะหมวดเก้าหางครับผมนะ กระสุนวงจักรอะไรไม่รู้ อุ๊ย อีกลูกไหมโอ้โหกันได้ โอ้ยหลบ มาละซัดเลยแล้วกัน อุ้ยหมด โอเค โอ้โหหมดเก้าหางหมดเก้าหางพอดี โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้นะ มันก็มีเงื่อนไขอยู่ประมาณว่าเราเนี่ยโดนเขากระทืบอยู่ฝ่ายเดียวนะหรือไม่ก็ หลอดเราเนี่ยหลอดเลือดของเราเนี่ยมันเหลือหลอดแดงแค่หลอดเดียวครับผมนะ จากนั้นเนี่ย หลอดจักระเนี่ยมันก็จะปลดผนึกให้ผมนะเราก็จะสามารถแปลงร่างได้แล้วครับผมนะโอเคครับ มาเดี๋ยวก็จะไปเล่นซาสึเกะนะ เพราะว่าซาสึเกะก็แปลงร่างได้เหมือนกันนะ มาครับผม มาครับ ก็สุ่มเหมือนเดิม เสือเดะมาได้อยู่ได้อยู่ มาครับแรนดอม มาครับผมมา เดี๋ยวผมขอ ลดเลือดเสือเด็กหน่อยยังไงเดี๋ยว พออันนั้นเดี๋ยว ผมตายไวขอลดเลือดเสือเด็กหน่อย โอเคพอครับเดี๋ยวให้เสือเด็กกระทืบผมเลยนะ ให้เลือดมันสูสีกันหน่อยนะแต่ผมไม่ให้เล่นไง โอเคเรียบร้อยปลดละ อุ๊ย เจยะอัญเชิญกบ มาครับผมแปลงร่างเรียบร้อย โอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นท่าโจมตีของซาสึเกะนะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นท่าไม่ตายของซาสึเกะร่างนี้นะ
負ける気がしねえ。いい感じだぜ。
โอเคผมเมื่อกี้ผมยังไม่ได้โชว์ท่าไม่ตายของนารูโตะหมวดเก้าหางเลยผมนะเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูอีกสักรอบหนึ่งครับผมนะว่าท่าไม่ตายของนารูโตะหมวดเก้าหางเนี่ยมันเป็นยังไงครับผมนะ โอเคครับมา ก็ มาครับมาเลือกเลยนะ มาผมตัวนี้ก็แรนดอมไปเลยนะ ชิโนะไม่เอาอะเอาเป็นคนอื่นได้ไหม เจียยะก็ได้เจียยะโอเคครับมา โอเคครับตอนนี้ก็สู้เหมือนเดิม มาครับผม โอ้โหโดนเปิด โอเค หลบได้อีก โอเคครับผม มาเดี๋ยวจากนี้ก็จะให้เจียยะกระทืบผมเลยนะ เอาดิ เออ ยังไม่ปลดผนึกให้นะ โอ้โห เจยะรอดพันหนึ่งเปิดแล้ว ผมยังไม่เปิดเลย ยังไม่เปิด ยังไม่เปิดผนึก โอเค เรียบร้อย ปลดผนึกครับ โอเค มาแล้ว โอ้โห ปลดคู่ โอเคครับผมมา ถ้าไม่ตายแล้วกัน โอเค ได้แล้วครับ นี่นะก็จะเป็นท่าไม่ตายของนารูโตะร่างนี้ครับผมนะ โอเคครับผมนะ ก็จะประมาณนี้ครับผมนะ โอเคครับผมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ สำหรับวิธีการปลดผนึก หลอดจากกะครับผมนะ ก็คือเราเนี่ยต้องเป็นฝ่ายที่โดนกระทืบนะครับผมนะ แล้วก็มันจะปลดผนึกหลอดจากกะให้ครับผมนะ จากนั้นเราก็สามารถแปลงร่างได้เลยครับผมนะ ก็ จะประมาณนี้นะ ง่ายๆนะครับผมนะ ก็สามารถเอาวิธีนี้ไปเล่นได้ครับผมนะ วิธีการแปลงร่างครับผมนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมนะ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยครับผมนะ ซึ่งคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมนะ สวัสดีครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับ